วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเตือนสติ และให้ตระหนักถึงความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน มิได้มีเจตนาส่งเสริมความรุนแรงแต่อย่างใด
เจ๊แจ้งทีไฟหยองเลย ยกครับต้องยกครับผมต้องยก ไอ้เหี้ยดีดดีไม่หายเลย ต้องยกครับต้องยก เอาไปต่อมาไงพี่โก้มาไง อ้าวผมลงท้ายพี่เลยฮะ อ๋อ อ๋อ โอ้โห สายด่วนสายด่วน
หน้าไมค์มาร้อยสี่นะครับผม
ไปแล้ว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  แม่กดไปยกจริงเว้ยข้างหน้าทางลงเว้ย ดันโลนี่หว่าไอ้เหี้ยดันโลโอ้โหมึงมองกระจกหลังไอ้เหี้ยมืดเลยอะ
มัน remap มาเหรอวะ
ไม่เกี่ยวกับกูอ่ะเฮ้ยเอานิ้วมาว่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มาว่ะ มันมาเว้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาเว้ย ไปไปเฮ้ยอย่าหยองอย่าหยองมึงจะยอมมามึงยอมเหรอ ไปหนุ่มไป ตามมันนี่ ตูดมึงก็ดำๆเนี่ยตามไหมเออไปหนุ่ม โอ้ยสัตว์เอ้ยเออไปดิไป มึงแน่โอ้โหต้องงั้นไอ้หนุ่มไปเอ้า โอ้โหมึงนี่แม่งไม่ยอม ไม่ใช่ไปกูไม่ได้เลย โอ้โห เจ เอ็น ที นี่แม่งแน่นอนจริงๆ <laughs> ไปแล้วเอาเอาเอาไปแล้วเอาเอออะไรมันเออตั้งนั้นนะ ทำให้เขารู้ว่ารถเราก็แรงเออมึงนี่แน่นอนจริงเลยไอ้สัตว์แรงกับรถตู้เลยเฮีย ไอ้นม ไปเอาตามดิ
ปล่อยเขาไปเถอะ
ตามมัน ไอ้เหี้ยถ้ารถมันพูดได้ไอ้สัตว์เอ้ยพูดได้เนาะเฮ้ยเอ้ยมึงพอเถอะกูเหนื่อยแล้ว
ขยี้แล้วขยี้
ไอ้เหี้ยนู่นไอ้นู่นกดเอาเลยกดเอากดเอาเลย ได้ทีเอาใหญ่สองคันมึงนี่มืดถนนเลย ได้ไหมคนดูคนดูแค่นี้พอได้เปล่า โอ้ใครจาน ฮะโอ้โอ้ย
แม่ โอ้ พอ ไอ้เหี้ย เออฮะ ไอ้สัสอันดับหนึ่งทุกวงการ
มึงเป็นควยอะไรให้สัตว์มึงปาดหน้ากูก่อนเปล่า ฮะลูกของเจ็ดอ่ะ
ไม่ปาดใคร
มึงปาดกูก่อนลูกของเจ็ดไม่เปิดไฟเลี้ยวด้วยไอ้สัตว์ ฮะ ไอ้เหี้ย เก๋าจริงป่ะไอ้สัตว์ เอาดิ เอาเลย ไอ้เว้นไอ้เหี้ย ทำไมแล้วปาดก่อนไม่ขอโทษอ่ะ
มึงด่าเหรอ
แล้วไม่ขอโทษอ่ะ
มึงมึงด่าเหรอไอ้สัตว์
ทำไมอ่ะไอ้สัตว์ฮะ ทำไมอ่ะฮะ
ด่าเหรอ
แล้วมึงปาดกูทำไมอ่ะ
มึงด่าทำไม
เอาทำไมอ่ะมึงไม่ขอโทษอ่ะ
ด่าทำไม
แล้วปาดจากอาทิตย์ทำไมอ่ะ
ขับรถเนี่ยนะ
มึงเปิดไฟเลี้ยวเปล่า
กูเปิดไฟเลี้ยว
เปิดพ่อมึงไงสัตว์ เอาดิเอาดิ เอาดิเอารักแดงเหมือนกันอ่ะ
เล่นกล้าเล่นกับกูเหรอ
ทำไมกูก็ลูกหลานตำรวจทำไม
ตำรวจตำรวจคุยกูไม่สนใจเลย
เออกูไม่สนใจมึงไอ้สัตว์มึงเปิดไฟเลี้ยวด้วย เนี่ย ไฟเลี้ยวมีเปิดไอ้สัตว์ อ้าวอ้าวอ้าวขับรถชนนะครับ ถอยชนนะครับ ขับชนแล้วหนีนะครับ ไอ้สัตว์ขับชนแล้วอย่าหนี ขับชนแล้วอย่าหนี กูบอกเลยเปิดกระจก เปิดกระจกไอ้สัตว์ กูบอกให้ลงมา ลงมา ไอ้สัตว์ขับชนแล้วหนีเหรอ ฮะ กูบอกให้มันลงมาไอ้สัตว์